สวัสดีครับ
โอ้โหแฟนคลับเพียบ
เสียงยาวไปหรือเปล่าคะ
สวัสดีครับ
เลย นะคะ
โอ้ไม่ได้เจอกันตั้งนานค่ะคุณกี
ใช่ครับ
เพิ่งไม่กี่วันนี้เองอ้าวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เออ
เอ๊ะตั้งแต่เมื่อไหร่
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงจากเวทีไม่ได้นะคะ
อ่าเดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ได้แล้วค่ะพี่ลิต้า
อ่ะ อ้าวคุณกีคะเป็นไงบ้างคะช่วงนี้มีผลงานอะไรยังไงหรือเปล่า
ครับผม ช่วงนี้ก็
อ่าแนะนำกันสักนิดนึง
อัลบั้มนะครับเพิ่งออกไปนะครับ
ค่ะ
มี My Dim My Producer นะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกคะ
ก็มีอยู่แค่นั้นแหละฮะ
ติดตาม อ๋อเดี๋ยวก็มีอีก
เดี๋ยวก็จะมีมาเรื่อยๆ
มีอีก
กำลังมา
ครับ
มีอีก
เรื่อยๆนะคะ
ถูกต้องฮะ
นะคะ
<laughs> สบายดีนะคะ
สบายดีครับ
รู้สึกงาน Money Expo ปีนี้คึกคักนะคะ
คึกคักมากครับ คนเยอะแยะมากมายนะครับ
ค่ะ โดยเฉพาะบูธของธนาคารกรุงศรีนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะแล้วเดินชมหรือ
เยอะมาก
เพราะว่าผมเห็นว่า
ยังคะ
ๆค่ะ
ธนาคารกรุงศรีเนี่ย
ค่ะ
ผมเห็นตัวศูนย์ใหญ่ๆเลย
อ๋อ
แล้วมีเปอร์เซ็นต์นะเขาบอกว่า
จริงหรือเปล่า
ผมรู้ไม่อยากรู้ว่ามีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับศูนย์เปอร์เซ็นต์ของธนาคารกรุงศรีบ้างครับ
อยากรู้เลยใช่ไหมคะ
อยากรู้มากครับ
เอาโหอันนี้นี่หลายๆท่านสอบถามมาเลยนะโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณกีถามเนี่ยดิฉันต้องรีบบอกนะคะหนึ่งก็คือศูนย์เปอร์เซ็นต์
นะคะ ค่ะ
ค่ะใครอยาก มีบ้านผ่อนบ้านค่ะสินเชื่อบ้านโฮมโลนนะคะของธนาคารกรุงศรีค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยยังไม่ต้องจ่าย
ด้านน่าสนใจครับ
ค่ะ
ค่ะหรือว่าจะเป็นนะคะของเราค่ะสินเชื่อบุคคลกรุงศรีสมายแคชนี่ก็
ผมว่าอยากมีบ้าน
ศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม อันนี้
ค่ะ
ก็
อันนี้อันนี้ผมสนใจมากครับ
อ๋อเหรอคะแล้วก็สินเชื่อกรุงศรี
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อสักครู่นี้คุณกีบอกสนใจอะไรเอ่ย
ค่ะ สนใจ
สินเชื่อบุคคล Smile Cash
อ่
จริงหรือเปล่าอ่ะ
ครับ ต้องฮะ
า
น้องโบนัสจัดไป
นี่เลยมีข้อมูลให้
อยากรู้ว่าอยากรู้ว่าเป็นยังไงครับผมว่าหลาย
อ่ะจัดไป
ค่ะ
คนก็อยากรู้เหมือนกัน
ค่ะ
ได้เลยค่ะสำหรับสินเชื่อกรุงศรีบุคคล Smile Cash นะคะไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือผู้ค้ำประกันเลยนะคะแล้วก็วงเงินอนุมัติสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทเลยค่ะให้นำเอาเงินไปใช้กันได้เลยหนึ่งล้านบาทนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ค่ะ
พร้อมกับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สองเดือนแรกนะคะ
ค่ะ นี่
ผมว่าตรงนี้น่าสนใจที่สุดนะฮะดอก
ค่ะแต่ที่สำคัญ
นะคะ
ดอกเบี้ยศูนย์
ที่สุด
และที่
เปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช่แล้ว
ใช่
ขอย้ำนะฮะ
ใช่แล้วค่ะยังไม่หมดค่ะฟรีค่าอากรสแตมป์ด้วยแล้วก็ค่าธรรมเนียมการโอนเงินเข้าบัญชีหลังการได้รับอนุมัตินะคะ
ค่ะ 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 โอ้โห แต่สำคัญที่สุดอ่ะยังไม่หมดใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มีค่าธรรมเนียมจัดการเงินกู้ด้วย
อ่ะ โอ้โหน่าสนใจ่มากแต่สำคัญกว่านั้นค่ะคุณกีเป็นคนใจร้อนไหมคะอยากได้เลยไหมอยากได้เร็ว
นี
อยากได้ถ้าถ้าชอบอะไรอยากได้เลยฮะ
เลยไหม อยากได้เลยใช่
ค่ะ
ถูกต้องฮะ
ไหมคะวันนี้เรามี
วันนี้ในงานของเรา
อ่านะคะสินเชื่อโดยเฉพาะสินเชื่อกรุงศรีสมายแคชของเราเนี่ยนะคะมีแบบเร่งด่วนทันใจอนุมัติเร่งด่วนทันใจภายในวันเดียวด้วย
มีอะไรครับ คือ
นี่
วงเงินกู้
เสร็จเสร็จสิ้นภายในวันนี้เลย
ใช
วงเงิน่กู้ไม่เกิน หนึ่งแสนบาทนะคะตรวจสอบปุ๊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 บวันนี้อนุมัติได้เลยอ่าเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคนใจร้อนอยากใช้เงินเร็วๆนะคะ
อืม ค่ะก็สามารถติดต่อในบูธธนาคารกรุงศรีของเราได้เลย
ค่ะ ใช่เลยนะคะ
โอ้โหดีจริงๆฮะ
อ่ะยังไม่หมดเมื่อสักครู่นี้เห็นคุณบุญกีมีอะไรติดไม้ติดมือมานะ
ค่ะ
อันนี้ผม
นี่
คะเนี่ย
ผมเห็นนะฮะ
อุ๊ยน่ารักจังเลย
อุ๊ย อะไรคะเนี่ย
น้องวัวนะครับน้องวัว
น้องวัว
โอ้โห
น่ารักไหมครับน่ารักมากนะฮะ
ใครอยากได้ยกมือค่ะ
นุ่มด้วยนะฮะ
อ่า
อยากได้กันหมดเลยเพราะนั้นเดี๋ยวเราให้คุณกี
นุ่มนุ่มนุ่มมาก
คุณกีแจกของรางวัลนะคะคำถามก็คือง่ายๆเอาเตรียมของรางวัลไว้เลยนะคะ
ครับผม
อ่ามีของรางวัลของ
ใครตอบได้
อ่า
รางวัล
เราให้เลยเมื่อสักครู่นี้คุณกีได้มาแล้วตัวนี้แต่อยากทราบว่าคุณกีทำอย่างไรถึงได้ตุ๊กตา
ใช่ครับ
ลูกวัวตัวนี้มา
น้องวัวนำโชคของเราพี่ยก
อ่ามา
มาโหยกมือ
ข้างหน้าเลยเชิญ
แล้ว
ก่อนเลยครับ
เลยค่ะเชิญข้าง
อ่าเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
หน้าเลยค่ะ
เชิญข้างหน้าเลยค่ะทำยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวผมลงไปหาเลย
อ่า
อ่าเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญครับ
ว่าไงนะคะ
ยังไงนะครับ
ว่าไงคะ
ผมนำสินเชื่อบุคคล
สินเชื่อ เออ
แล้ว
อ่า
ใช่เหรอใช่หรือเปล่าคะ
แล้วยังไงต่อฮะ ใช่ไหมฮะ
ใช่หรือเปล่ายังยังค่ะยังไม่ถูกต้องยังไม่ถูก
ใช่ไหมคะ ยังไม่ถูกค่ะยังไม่ถูก
ยังไม่
ต้องฝั่ง
อ่ะ
ถูกต้อง
นี้ค่ะ
คุณพี่เชิญค่ะ
นะครับด้านนี้ฮะ
อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ทำยังไง
ไปด้านนี้เลยค่ะคุณกี
ว่ายังไงครับ
ถึงได้ตุ๊กตาลูกวัวตัวนี้คะ สะสมอะไรคะ
ใช้คะแนนสะสมกรุงศรี
อ๋อ
Yellow Point แยก
โอ้โหเก่งมาก
โอ้โหเก่งมากเลย
ซึ่งอ่านอ่านมาจากในนี้เลยนะครับ
อ่ะ
ค่ะมีโพยอ่ะ
ก็ถือว่าตอบถูกครับ
มีพล น่ารักมากเอาละค่ะวันนี้นะคะใครที่เป็นลูกค้าของ
ค่ะจ้ะ
ขอบคุณนะครับ
เรา มีบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเดบิตนะคะของธนาคารกรุงศรีค่ะแล้วก็จ่ายค่าอะไรก็ได้สาธารณูปโภคนะคะโอนเงินหรืออะไรก็จะได้แต้มแต้มนั้นเรียกว่ากรุงศรี
ค่ะ ค่ะ
Yellow Point สะสมแล้วก็แลกของรางวัลได
อ่า ใช่ซึ่งวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะเป็นน้องวัวนำโชคนำชัยนำทองมาให้แลกกันในงานเลยนะคะ
้นะคะ ค่ะ อ่านะคะแต่คุณกีมีอะไรมาแจกคะเนี่ยแอบเห็น
วันนี้อันนี้เป็นเป็นของส่วนตัวของผมนะฮะ
อ่
ค่ะ
ผมเพิ่งกลับจาก
ามีการพกมาให้ด้วย
นำเข้าจากออสเตรเลียแต่
ออสเตรเลียนะฮะ
Make in Thailand
แต่ว่ามีข้อแม้อยู่ว่าใครมีบัตรกรุงศรีครับ
ค่ะ
โชว์เลยฮะ
ค่ะ อ่าโชว์เลย
โอ้โห
อ่า
ค่ะใคร
กรุง
เจ็ด
มีบัตร
ศรีครับ
ท่านค่ะเจ็ด
กรุงศรี
ขอบคุณครับ
ท่าน
คุณกีคะดิฉันชอบบัตรใบนั้นค่ะเกี่ยวกับ
ขอบคุณครับ
เอ เอฟ เลย
ไปไหนครับ
ฝั่งนั้นค่ะโอ้โห
โอ้โห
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 แฟนคลับตัวจริงเชิญเลยค่ะ
มอบให้เลยทีเดียว
มีศิลปินเอฟอยู่นี้ด้วยขอบคุณมากครับ
ค่ะ นี่ อ่าแจกเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
แจกเลยค่ะ
เหลือสองตัวนะฮะ
อ่าอีกสองตัว
ขอบคุณครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
อ่าไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวมีอีก
อ่าแล้วค่ะ
ขอบคุณนะฮะที่ใช้บริการของกรุงศรีนะฮะ
เดี๋ยวมีของรางวัลแจกอีก นี
ไว้จะมีมาเลยเอามาฝากเรื่อยๆนะครับ
่ ค่ะ ค่ะนะคะเอาละค่ะนอกจากคุณกีนะคะจะมาสองบทเพลงแล้วยังมีความสนุกสนานมินิคอนเสิร์ตบนเวทีแห่งนี้อีกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวร้องสองคนยกเวทีแห่งนี้ให้คุณกีต่อเลยละกัน
ค่ะ มีต่ออีกนะคะ
ไม่ร้องไม่ร้องด้วยกันเหรอ
อ้าว ไม่ร้อง
เออเป็นแดนเซอร์ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเอาลงเลยค่ะ
ไม่ได้เหรอ
โอเคค่ะยกเวทีแห่งนี้ให้กับคุณกี เอ เอฟ ให้อีกครั้งค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ